Isuzu D-Max 2026 คือรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่ง ทันสมัยและหรูหราในเวลาเดียวกันการเปิดตัวครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถกระบะในประเทศไทยอย่างมาก เนื่องจาก Isuzu ถือเป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้ใช้ชาวไทยมาอย่างยาวนาน และ D-Max รุ่นใหม่ในปี 2026 ก็ถูกยกระดับทั้งด้านการออกแบบ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะเพื่อทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่ากำลังขับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการทำงาน แต่ยังเป็น partner ในชีวิตประจำวันและการเดินทางทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกของ Isuzu D-Max 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ขนาดใหญ่ทรงพลังที่ผสานเข้ากับไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่แฝงความหรูหรา ไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ถูกออกแบบให้ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ชุดกันชนหน้ามีเส้นสายที่ดูดุดันแต่ยังรักษาสมดุลของความสปอร์ตและความพรีเมียม ขณะที่ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เน้นความดุดันและความแข็งแรง สีตัวถังถูกเคลือบด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ดูเงางามและคงทนต่อสภาพอากาศของประเทศไทย ด้านท้ายของ D-Max 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เน้นความล้ำสมัยฝากระบะด้านหลังถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้นด้วยระบบเปิดปิดแบบ Soft Touch กันชนหลังถูกเสริมความแข็งแรงมากขึ้นแต่ยังคงความกลมกลืนกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ จุดเด่นอีกอย่างคือการเพิ่มระบบแอโรไดนามิกให้กับตัวถังเพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้รถกระบะคันนี้ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม และยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ความเร็วสูง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max 2026 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและความหรูหราที่ไม่ต่างจากรถ SUV ระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อรองรับทุกสรีระของผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่วางขาถูกปรับให้กว้างขึ้น และวัสดุที่ใช้ภายในถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลที่หุ้มด้วยวัสดุ soft touch หรือการตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์และเมทัลลิกที่เพิ่มความทันสมัย แผงหน้าปัดของรุ่นใหม่นี้เป็นแบบ Full Digital Display ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการ พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงถูกพัฒนาโดยความร่วมมือกับผู้ผลิตเครื่องเสียงระดับโลกทำให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง เพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้สนุกและหรูหรายิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่วยให้ทุกที่นั่งภายในห้องโดยสารเย็นสบายตลอดเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu D-Max 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือการจอดรถทำได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ตัวถังรถถูกออกแบบใหม่ด้วยโครงสร้างเหล็กแรงดึงสูงที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงแต่ลดน้ำหนักลง ทำให้ทั้งประหยัดน้ำมันและให้ความมั่นใจในด้านความปลอดภัย สมรรถนะการขับขี่ของ Isuzu D-Max 2026 ยังคงเน้นเรื่องความทนทานและประหยัดเชื้อเพลิง โดยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Blue Power Generation ใหม่ที่ผ่านการปรับปรุงให้มีแรงบิดสูงขึ้นแต่ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันและการปล่อยไอเสียที่ต่ำลง เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางหลวงหรือทางออฟโรดระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงให้มั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น เพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านราคาจำหน่าย Isuzu D-Max 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่แข่งขันได้ เริ่มต้นประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึงกว่า 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและเทคโนโลยีล้ำสมัย จุดขายสำคัญคือความคุ้มค่าที่ Isuzu ยังคงรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นความทนทานความประหยัดการดูแลรักษาง่าย และมูลค่าขายต่อที่สูง การมาของ Isuzu D-Max 2026 จึงไม่ใช่เพียงการปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะในประเทศไทย ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความหรูหราทำให้รถกระบะคันนี้เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการรถทำงานและผู้ที่มองหารถสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายแบบรถยนต์นั่งระดับพรีเมียม นับได้ว่า Isuzu D-Max 2026 คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว และพร้อมจะครองใจคนไทยต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า